สวัสดีชาวออนไลน์ สวัสดีชาว Merisian ผมโอ MerrisMan ครับ วันนี้มีโอกาสมาได้พูดคุยกับเพื่อนๆอีกครั้งหนึ่งชาวออนไลน์นะครับ เรื่องของการทำงานออนไลน์นะครับ เหมือนที่ผมโพสต์ไว้บน Facebook ว่าทำไมเราต้องทำให้งานออนไลน์เป็นเรื่องยากนะครับ หลายคนเนี่ยเคยศึกษางานออนไลน์ ปรากฏว่าศึกษาแล้วก็ไม่ประสบความสำเร็จนะ อาจจะหลายปัจจัยนะครับ อาจจะไม่ได้ตรงจริตกับตัวเอง หรือทำแล้วมีความรู้สึกว่ามันยุ่งยากมากเลยนะครับ อาจจะมีประสบการณ์มาพูดคุยกันนะครับ ก็ผมอยากจะเล่าในเชิงของประสบการณ์ส่วนตัววิธีการนะว่าการทำงานผมเองเนี่ยไม่ได้ไม่ได้ใช้วิธีการอะไรมากมาย หรือว่าเป็นวิธีการที่ยุ่งยากอะไรเลยนะครับ ใช้ใช้สายธรรมชาตินะฮะ สายธรรมชาติจริงๆนะครับ เราสามารถใช้วิธีการดำเนินชีวิตประจำวันของเราเนี่ยสร้างธุรกิจได้นะครับ สร้างรายได้ให้กับเราได้ทุกวันเช่นเดียวกัน วันนี้ผมจะมาเล่าให้ฟังนะครับ ผมเปรียบเทียบแบบนี้ฮะ วันหนึ่งเนี่ยผมไปทานอาหารที่ร้านอาหารแห่งหนึ่ง แห่งหนึ่งนะ ปรากฏว่าโอ้โหเจอเมนูอร่อยมากๆเลยนะ ทานไปทานไปโอ้โหเกือบทุกเมนูเลยมันอร่อยจริงๆ ถูกปากถูกใจมากๆนะครับ แล้วก็ถูกใจทั้งหมดเลย รวมๆแล้วก็คือรู้สึกดี รู้สึกดีมากนะครับ รู้สึกประทับใจมากกับร้านอาหารร้านนั้นนะครับ แน่นอนที่สุดฮะ เมื่อเราไปเจอของดีๆเนี่ย เราก็อยากจะบอกต่อเพื่อนๆเรา ผมก็กลับมาที่หาเพื่อนๆ แล้วก็บอกเพื่อนๆว่าเฮ้ย เจอร้านเด็ดแล้วนะ อร่อยมากๆ อาหารมันดีจริงๆ อยากให้เพื่อนไปลองชิมนะครับ และปัจจุบันเนี่ย นอกจากบอกเพื่อน บอกเอ่อคนในครอบครัว บอกญาติโกโหติกาแล้วต้องบอกใครอีกฮะ <laughs> บอกคนทั้งโลกนะฮะ โลกออนไลน์นะ เดี๋ยวนี้ใครไปทานอาหารที่ไหน เจออะไรเด็ดๆ ก็จะโพสต์ผ่านโซเชียล เพื่อนๆที่เข้ามาดูกันก็โอ้โห นี่อร่อยจริงหรือเปล่า นี่ต้องไปลองกันหน่อยนะฮะ อะไรอย่างนี้ พอเจอแบบนี้นะครับ เราก็เหมือนการบอกต่อ เราก็มีความรู้สึกว่าเรา happy ไหม เรา happy นะ happy ตรงไหนฮะ happy ตรงที่ว่า เฮ้ย เราไปเจอของดีอ่ะ เราไปเจอของอร่อย แล้วเราบอกต่อเพื่อนๆ และเพื่อนๆก็ไปทานกัน ปรากฏว่าผลตอบรับเพื่อนๆบอกว่า เออ มันอร่อยจริง มันอร่อยจริงๆด้วยนะครับ เรารู้สึกแฮ happy มากครับ แต่เราทานอาหารแบบนั้น เราบอกให้เพื่อนๆทาน ให้เพื่อนๆไปทานเนี่ย เรามีรายได้ไหมฮะ <laughs> ไม่มีเนาะ ไม่มีใครให้คอมมิชชั่นเรานะ ไม่มีใครประเภทว่าโอ้โห เราพาคนไปทานอาหารแล้วเขาจะจ่ายเราไม่มีเนาะ เปรียบเทียบกับการทำงานออนไลน์ของผมนะ ในเชิงของผม ในประสบการณ์ของผมนะครับ ผมเองเหมือนกันนะครับ วันนี้การที่ผมทำงานออนไลน์มาสิบกว่าปีเนี่ยนะครับ เราก็ต้องมีประสบการณ์ในการคัดเฟ้นสินค้าผลิตภัณฑ์นะครับ หรือ ในการที่เราจะต้องเลือกดูนะครับว่าเราจะทำงานออนไลน์กับที่ไหนอย่างไร ความพร้อมศักยภาพ ความเหมาะสมนะครับ ตรงกับจริตเราหรือเปล่า หรือคนทั่วๆไปเนี่ยสามารถทำได้หรือเปล่า ปัญหาประการหนึ่งที่เกิดขึ้นสำหรับคนทำงานออนไลน์นะครับ คือบางครั้งเราไปเจอสินค้าดี ผลิตภัณฑ์ดี บริษัทดี ระบบดี แต่มันยาก พอมันยากเราก็ต้องนึกถึงคนที่เราเนี่ยนะครับจะไปบอกกล่าวเขามาทำเนี่ยเขาจะทำได้หรือเปล่า อันนี้อันนี้ก็เป็นเรื่องสำคัญ ส่วนผมเองเนี่ยเมื่อเราคัดเฟ้นมาดีแล้วนะครับ เราไปเจอผลิตภัณฑ์อะไรหมดแล้ว แน่นอนที่สุดครับ มันคือการเล่าให้เพื่อนๆฟัง มันคือการเล่าให้กับชาวโซเชียลฟัง ว่าสิ่งที่ผมได้ทำสิ่งที่ผมได้เจอเนี่ยมันดีอย่างไร วิธีการเล่าเท่านั้นเองครับ ที่จะทำให้เห็นตัวตนของคุณจริงๆ เพื่อนๆของเราเขาจะได้เห็นหน้าเห็นตาเราว่าสิ่งที่เรามาพูดอยู่เนี่ยคืออะไรนะครับเรามาพูดอยู่ความน่าเชื่อถือมีไหมมี แล้วเราพูดด้วยความจริงใจหรือเปล่านะครับ แน่นอนฮะวันนี้ผมมาบอกทุกคนด้วยความจริงใจ ผมจะยกตัวอย่างวันนี้ผมไปเจอมาผลิตภัณฑ์ใช่ไหมผมไปเจอผลิตภัณฑ์น้ำแร่อัลคาไลน์นะ เก้าจุดห้า พี เอช เรียกว่า Merris Water ตัวนี้ครับ ผมก็ดูมาแล้วว่ามันสุดยอดมากในภาวะวิกฤตแบบนี้นะครับ น้ำด่างตัวนี้มันสามารถที่จะดูแลสุขภาพเราได้ ในยามที่ไวรัสมันกำลังครองเมือง ผมไปดูมาแล้วเป็นไงฮะ โอ้โห ผมชอบมาก ผมชอบแล้วผมดื่ม ผมดื่มไปสิบลังเลยนะ ลังละยี่สิบสี่ขวด ปัจจุบันนี้คือสิบลังผ่านพ้นแล้ว และทานแล้วเป็นไงฮะ ทานแล้วดี ดีแล้วทำยังไงล่ะ ผมไม่อยู่เฉยสิครับ ผมอยากบอกเพื่อนๆ ผมบอกคนในครอบครัว ผมบอกญาติโกโหติกาหมดเลย และผมก็บอกเพื่อนๆชาวโซเชียลให้เขาได้รู้จักตัวเมอริส แค่นี้เอง นะ ผมบอกให้ทุกคนดูว่าเอ้ยมันดีจริง แล้วก็บอกด้วยความจริงใจว่ามันเป็นน้ำแร่ มันเป็นน้ำด่าง มันเป็นน้ำอัลคาไลน์ที่ทำให้เราดื่มแล้วเนี่ยเราสามารถดูแลตัวเองได้ในยามวิกฤตโควิดแบบนี้ เพราะว่าไวรัสมันไม่ชอบด่าง บอกแค่นี้นะครับนั้นการที่เราเติมด่างเข้าไปในร่างกาย ปรับสภาวะร่างกายของเรา ร่างกายที่เป็นกรดอยู่ก็จะมีสภาวะเป็นด่าง สุขภาพของเราดี แค่นี้พอไหมโอเค เราก็เล่าแบบนี้แหละฮะให้เพื่อนๆฟัง เพื่อนๆฟังแล้วสนใจมาก เพราะว่าเราเล่าด้วยความจริงใจนะครับ นี่คือวิธีการที่ผมบอกเล่า นอกจากน้ำเมอริสผมก็ไปเจออีกตัวหนึ่งก็เป็นบริษัทเดียวกันนะครับ นี่เป็นเม็ดอมฆ่าเชื้อ อ๋อ นี่เป็นเม็ดอมฆ่าเชื้อนะครับ เรียกว่า Merris PropoLis Plus นะครับ และผมก็ศึกษาว่ามันดีไหม มันดีสิครับ ผมเลยมาเล่าให้เพื่อนๆฟัง นี่คือเม็ดอมฆ่าเชื้อในช่วงของลำคอทั้งหมดเลยก่อนที่ไวรัสของเราเนี่ยมันจะลงสู่ สู่ปอดของเรานะ เวลาเราไปเจอเจอผู้คนเนี่ยนะครับ เราไปพบปะใครมากมายเนี่ยนะครับสำคัญมากๆเลยคือเราก็เกิดความวิตกใช่ไหมว่าเอ้ยเราไปเจอคนมาเขาจะเป็นหรือเปล่าเขาจะแพร่เชื้อใส่เราหรือเปล่าหนึ่งเม็ดนะฮะผมก็จะแบบอมหนึ่งเม็ดแล้วก็สามารถที่จะออกไปสู่สังคมได้แต่ต้องแต่ก็ต้องระมัดระวังด้วย แต่ก็มีตัวช่วยนี่คือเม็ดอมฆ่าเชื้อ Merris PropoLis Plus ในยามวิกฤตโควิดแบบนี้ ผมก็มาเล่าให้เพื่อนๆฟัง ถูกไหมถูกต้องไหมผมมาเล่าให้เพื่อนๆฟังว่าเฮ้ยผมไปเจอตัวนี้มานะ มันเป็นเม็ดอมฆ่าเชื้อด้วย มันดีมากๆเลยเนี่ยมันเหมาะสำหรับที่จะพกพาไป ในทุกๆที่ของเราเลยสะดวกมากๆเลยผมเล่าแค่นี้ นะครับเพื่อนๆก็ถามว่าเฮ้ยมันราคาเท่าไหร่น้ำเมอริสน้ำแร่มันดื่มแล้วรสชาติเป็นยังไงราคากี่บาทอืมปัว PropoLis Plus เม็ดอมฆ่าเชื้อมันมีจำหน่ายที่ไหนอย่างไรโอ้โหมีความสนใจไหมฮะเขาสนใจครับเพราะว่าสิ่งที่เล่าไปเป็นสิ่งที่ความจริงใจที่เราเล่าให้ฟังว่ามันดีจริงๆนะครับเพื่อนๆก็ถามมาต่อว่าเฮ้ยดื่มแล้วเป็น member ได้ไหมราคา member ได้ไหมเราก็ต้องบอกเขาเล่าด้วยความจริงว่าโอเคตัวนี้คุณสามารถสมัครเป็น member ได้เป็น member ฟรีส่งฟรีให้ด้วยนะสองกล่อง หนึ่งพันสามร้อยยี่สิบ บาท แล้วเขาก็ถามต่อว่าเฮ้ยถ้าเราจะทำธุรกิจหรือว่าเราจะเป็นตัวแทนจำหน่ายได้ไหมเราดื่มแล้วเราอยากไปบอกต่อเพื่อนๆในออฟฟิศของเราได้สิชุดหนึ่งคุณได้สองร้อยห้าสิบ บาทถึงสามร้อยบาทเลยทีเดียว เขาสนใจไหมฮะ ก็ผลิตภัณฑ์ดีอ่ะผลิตภัณฑ์มันดีแล้วเราก็เล่าเรื่องเหล่านี้ให้กับเขาฟังแค่นั้นเอง ทำไมธุรกิจออนไลน์ต้องเป็นเรื่องยากเป็นเรื่องง่ายๆผมแค่มาเล่าให้คุณฟังเพื่อนๆนะครับที่มีโอกาสเนี่ยได้รู้จักน้ำเมอริสหรือว่าเม็ดอมฆ่าเชื้อ PropoLis Plus แล้วเนี่ยเขาก็ไปเล่าแบบผม ถูกต้องไหมครับพอไปเล่ามันก็เกิดการดื่มมันก็เกิดการใช้ผลิตภัณฑ์ตัวนี้เมื่อทุกคนเข้ามาสู่ในในเขาเรียกว่าในเส้นทางของเรานะทุกคนก็เข้ามาดื่มเข้ามากินแบบนี้แหละครับแน่นอนที่สุดแล้วคนเราเวลาเรามีโอกาสได้ดื่มได้ทานแล้วเนี่ยเราก็ต้องหาโอกาสที่จะสร้างรายได้ใครบ้างไม่อยากมีรายได้อย่างที่ผมบอกวันนี้คุณไปทานอาหารคุณมาบอกเพื่อนๆร้านอาหารจ่ายคอมมิชชั่นคุณไหมไม่จ่ายแต่คุณ happy แต่วันนี้ผมเจอน้ำแร่เมอริสเม็ดอม PropoLis Plus ผมบอกเพื่อนๆทุกคนผมมีคอมมิชชั่นไหมผมมีคอมมิชชั่นสิผมได้ชุดละสามร้อยบาทอะมันดีไหมล่ะเล่าแบบนี้ผมก็มาเล่าให้ทุกคนฟังและผม happy ไหมผม happy ที่นำสิ่งดีๆให้กับเพื่อนๆผม happy ที่บริษัท จ่ายคอมมิชชั่นให้กับผมนะครับ นี่ไม่ใช่การตลาดจ๋าเลยนะแต่มันเป็นสิ่งที่เราเนี่ยควรจะทำในแบบธรรมชาติมากๆใช้ตัวตนของของเรานี่แหละฮะออกมาบอกเพื่อนๆนะเหมือนที่สโลแกนของของของเรานะที่เราได้ยินกันบ่อยๆที่ Merris หลายคนเคยเห็นนะที่เป็นแฮชแท็กนะครับเล่าเรื่อง Merris ชีวิต happy แล้วคุณคิดว่ามัน happy ไหมผม happy นะผมเจอผลิตภัณฑ์ดีแล้วผมแค่เล่าเรื่องให้คุณฟังและผมก็ happy มากที่ผมมีรายได้เข้ากระเป๋าทุกวันแบบนี้ดีไหมฮะผมไม่ได้ทำเพื่อประโยชน์นะ <laughs> ผมทำเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสใช้ผลิตภัณฑ์ดีๆแล้วผมทำเพื่อให้ทุกคนเนี่ยได้มีโอกาสสร้างรายได้ง่ายๆบนโลกออนไลน์แล้วต่อไปเนี่ยคุณไม่ต้องมาพูดนะว่างานออนไลน์เป็นเรื่องยากถ้าคุณใช้วิธีแบบผม นี่คือสิ่งดีๆที่ผมมาแบ่งปันจาก OhmMerrisMan นะครับเดี๋ยวครั้งหน้าเรามาคุยกันต่อนะครับคุยกับ ohm merris man เรื่องของ Merris ต้องคุยกับ ohm merris man นะฮะแล้วครั้งหน้าเราจะมาพูดคุยกันต่อครับในเรื่องของผลิตภัณฑ์และการทำงานง่ายๆที่ Merris ของเราเล่าเรื่อง Merris ชีวิต happy กับ ohm merris man ครับ